สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดตารางนะครับเป็นชุดตัวเลขที่เลือกมาให้จับเองนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็มาลองดูนะครับพิจารณาดูนะครับว่า วันนี้จะเลือกมาให้ถูกหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่คลิปนี้ไม่มีสูตรให้ดูนะครับจะเป็น ชุดตัวเลขนะครับที่คัดมานะครับให้พิจารณาดูนะครับ ตัวเลขที่คัดมาก็ดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ ก็บางสูตรก็อาจจะได้ลงให้ดูบางสูตรก็ไม่ได้ลงนะครับผมก็จะ พิจารณาจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่นะครับคัดมา ที่มองว่านะครับตัวเลขที่มีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับแต่มันก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นนะครับเป็นการคาดคะเนนะครับส่วนมันจะมาแบบไหนนะครับ จะเลือกมาให้ถูกหรือไม่อันนี้เราก็ไม่มีใครรู้นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับที่เลือกมานะครับ ห้าแปดเจ็ดสองหกศูนย์นะครับ งวดที่แล้วผมเน้นไปที่เลขคู่เสียส่วนใหญ่นะครับ ขาดเลขสี่นะครับที่ไม่ได้เลือกมาส่วนเลขที่เลือกมาสองตัวห้ากับเจ็ดก็ มั่นใจว่าห้ากับเจ็ดนะครับโดยเฉพาะหลักสิบบนนะครับก็ให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดตัวรองก็คือเลขเก้านะครับไม่ได้เลือกมานะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่ชุดตารางก็ก็จะย้ำอยู่นะครับว่าที่เหลือนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับก็จะมีเลขเก้านะครับที่เป็น ตัวเด่นนะครับ โดยเฉพาะหลักสิบนะครับ ก็งวดที่แล้วสรุปไว้ให้ก็นะครับ มั่นใจในเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับเลขเก้าก็เป็นตัวรองนะครับเป็นตัวรองที่เป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบบนนะครับก็เข้ามานะครับงวดที่แล้วสรุปบนเข้ามานะครับแต่ว่าอยู่ในชุดเต็มนะครับ ที่คัดเด่นมาตามแต้มแต้มรวมผิดนะครับ งวดนี้ก็มาลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเลือกมาให้ถูกหรือไม่นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดที่แล้ว ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์นะครับแล้วก็ หนึ่งสี่ ก็หลุดนะครับงวดนี้หลุดสถิติที่ผ่านมานะครับสามสี่งวดล่าสุดก็เข้ามานะครับ หกสามเข้ามาที่เลขล่างนะครับที่ผ่านมาก็จะเข้ามาที่เลขล่างนะครับสี่งวดล่าสุดอันนี้ออกเบิ้ลนะครับสี่สี่ หกหกนะครับออกเบิ้ล แล้วก็สี่หกนะครับเข้ามาที่เลขล่างย้อนกลับไปก็มีผิดเหมือนกันนะครับ ก็มีผิดเหมือนกันนะครับสถิติที่ผ่านมา ก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้นะครับที่มองว่านะครับตัวเลขโอกาสความน่าจะเป็นนะครับที่จะเลือกมานะครับในงวดนี้ ตัวแรกนะครับก็มองว่า เลขสี่นะครับ เลขสี่นะครับถ้าดูภาพรวมของสูตรนะครับก็ เด่นนะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะคัดตัวที่เด่นบนเด่นล่างก่อนนะครับมาให้นะครับ บางตัวก็ อาจจะเด่นเฉพาะบนเฉพาะล่างนะครับถ้างวดไหนสูตรมันไปในทิศทางเดียวกันเลขบนเลขล่างเด่นเหมือนกันก็จะง่ายนะครับแต่ถ้างวดไหนตัวเลขมันไปคนละทิศละทางก็จะเลือกยากเหมือนกันนะครับจริงๆก็เด่นทุกตัวนะครับตัวเลขนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับก็ เลขสามนะครับ เลขสามถ้าดูภาพรวมนะครับของสูตรนะครับในงวดนี้ หลัก ก็จะเด่นอยู่ที่ เลขบนเลขล่างเหมือนกันนะครับเลขสามนะครับ มีโอกาสความน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับทั้งเลขบนเลขล่างนะครับ ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด ภาพรวมของสูตรนะครับก็ เด่นบนเด่นล่างเหมือนกันนะครับเลขเจ็ดนะครับ ก็คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับความน่าจะเป็นนะครับท่านผู้ชม ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดู ตัวต่อมานะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ เลขแปดนะครับ เลขแปด งวดนี้ก็เด่นนะครับ เลขแปด เลขแปดถ้าดูภาพรวมของสูตรนะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่เลขล่างมากกว่านะครับ ส่วนเลขบนนะครับเลขแปดนี่จะเด่นอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ หลักเดียวนะครับเลขแปดนะครับ เลขบนส่วนเลขล่างนี่ เด่นนะครับที่หลักสิบนะครับตามสูตรนะครับ ตัวต่อมานะครับ ที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็คือ เลขหกนะครับ เลขหก เลขหกถ้าดูภาพรวมของสูตรนะครับ ก็จะเด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขหกนะครับ ส่วนตัวก็ ชอบนะครับเลขหกงวดนี้ก็มองว่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่จะมาไหมนะครับท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับห้าตัวนะครับที่เลือกมามีตัวไหนถูกใจตรงใจหรือยังครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับจริงๆก็ มีหลายตัวนะครับที่ชอบนะครับตัวไหนที่ไม่ได้เลือกมานะครับก็ไปรอดูใน ภาพรวมนะครับในชุดสรุปนะครับอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีตัวไหนคู่กับตัวไหนนะครับจริงๆก็ มีอีกนะครับตัวเลขที่มองว่าเด่นนะครับแต่ว่ามันก็ ที่เลือกมาก็หกตัวนะครับก็เยอะแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ก็มองว่านะครับ เลขห้านะครับ เลขห้าก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ในงวดนี้ถ้าดูจากภาพรวมของสูตรนะครับก็ เลขบนนะครับเลขล่างก็เด่นทั้งเลขบนเลขล่างนะครับเลขห้านะครับ ส่วนที่เหลือนะครับที่ชอบก็มีเลขหนึ่งเลขสองนะครับเลขเก้านะครับที่ไม่ได้เลือกมานะครับก็เด่นเหมือนกัน ถ้าใครไม่ตรงใจก็ รอดูภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับคู่กับตัวไหนนะครับ ที่คัดมานี่ก็ไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดกันก็ผ่านนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่นะครับ งวดที่แล้วนี้หลุดนะครับที่เลือกมานะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบคู่ไหนก็ลองจับดูนะครับจับดู หรือใครจะเอาแต้มรวมมาประกอบนะครับแต้มรวมก็ลงให้ดูแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับชอบตัวไหนก็จับคู่แล้วก็ลองวัดใจไปกับแต้มรวมนะครับ เผื่อว่า สูตรมันมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะลง เลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งนะครับเลขเด่นสองตัว สองสูตรนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ